สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับนะครับเข้าสู่รายการ Secret บันเทิงกับผมแบม ปีติภัทรครับ เพราะเราเชื่อครับว่าทุกๆงานบันเทิงกว่าจะสำเร็จมาให้คุณผู้ชมได้ดูนั้น เบื้องหลังมี Secret มากมายในการคิดและทำ วันนี้ครับเราจะว่ากันด้วย Secret ของเม่นาคพระโขนง The Musical ซึ่งทำการแสดงไปแล้วหลายรอบด้วยกัน และเป็นที่ชื่นชมแบมบอกเลยครับว่ากระแสดีมากๆรวมถึงตัวแบมเองได้มีโอกาสไปดูแล้วเหมือนกันนะฮะซึ่งแบมประทับใจมากหลายๆ องค์ประกอบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราว เหล่านักแสดงนะฮะรวมถึงเพลงโอ้และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับคือฉากแสงสีเสียงแบมบอกเลยเรียกได้ว่าครบมากๆเลยจริงๆคุณผู้ชมครับกว่าที่ทีมงานจะคิดและทำจนออกมาเป็นผลงานที่คนดูประทับใจขนาดนี้เขามี Secret อะไร ไปชมกันครับ โอกาสสุดท้ายแล้วครับนับจากตอนนี้เหลืออีกแค่หกรอบเท่านั้นกับเม่นาคพระโขนง The Musical ละครเวทีที่เป็นกระแสถูกพูดถึงกันปากต่อปากและสร้างประสบการณ์สนุกครบรสให้กับผู้ชมอย่างท่วมท้น
เป็น musical play ที่สนุกตั้งแต่วินาทีแรกนะครับ แล้วก็ไม่มีไม่มีท่อนไหนเลยที่รู้สึกว่าเอ้ยอืดหรือว่าช้า
อุ้ยมันตื่นเต้นมันตื่นใจแล้วก็มันใจระทึกอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าจะอยากจะรู้ว่าแล้วอะไรต่อแล้วจะจะยังไง แล้วเรื่องจะเป็นยังไงต่อแล้วใครจะออกมาแล้วมันจะไปทางไหนอีก
สิ่งหนึ่งที่เห็นชัดมากๆ ก็คือพัฒนาการของบทพัฒนาการของตัวละครนะครับ
กลายเป็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมันมันมีเหตุมีผลด้วยว่าทำไมแม่นาคถึงถึงลุกขึ้นมาแก้แค้น
เราเข้าใจจิตใจของแม่นาคแล้วก็พี่มากมากขึ้นกว่ารอบที่แล้วค่ะ แต่ความสนุกเนี่ยก็คือเพิ่มมากขึ้นไม่ได้น้อยลงเลย
ซึ่งกว่าที่ทีมงานและนักแสดงจะคิดและทำละครเวทีเรื่องนี้ให้โดนใจ ประทับใจ และสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้ชมทุกคนได้ขนาดนี้ พวกเขามี Secret อะไรบ้าง ไปชมกันเลยครับ
เริ่มต้นก่อนมันเป็นหนึ่งใน musical ที่ผมคิดว่าลงตัวมากที่สุดเท่าที่เราเคยทำมา
โครงเรื่องมันจะมันจะเหมือนเป็นเป็นตำนานที่ทุกคนรู้กันดี ความรักระหว่างคนสองคนระหว่างสภาวะที่เป็นโอเคเป็นเป็นผีกับคนแม่นาคก็เป็นผีแล้วก็อาละวาดทุกคนจะจะจะรู้จักในมุมนี้
เมื่อเก้าปีที่แล้วอะเราตั้งต้นจากเม่นาคพระโขนงคือตำนาน เราเลยเล่ามันเป็นแบบนิทาน มันก็เลยเป็นการคุยกันกับตัวพี่บอย แล้วก็ในทีมด้วยว่าเราอยากตีความมันให้มัน realistic ขึ้น แล้วก็พี่บอยก็ open เลยบอกว่าแก้เลย แก้ได้เลย จะแก้เนื้อแก้อะไรแก้ได้เลยมันมันฟรีมากเราก็เลยแบบอ่ะ งั้นเราเอาบทเรามาแล้วลองดูซิเราจะแก้อะไร
แล้วปรากฏผลที่ได้รับมันมันสุดยอดมากขึ้นน่ะทั้งในเรื่องของความสนุกความตื่นเต้นความตลกและที่สำคัญที่สุดคือความรัก
พี่จะปลอบเธออย่างไร ให้อย่ากลัวอย่าหวั่นไหว ความรักที่มีให้ จะไม่มีวันเสื่อมคลายเราจะทำวันนี้ให้ดีวันพรุ่งนี้จะดีจะร้ายจะไม่นึกเสียดายเมื่อต้องจากกัน จะกอดเธอไว้ ให้กายแนบกายตราบนานเท่านานอยากให้รู้แม้เราไกลกันแค่ไหน พี่จะคืนมากอดเธอ จนตราบสิ้นลมหายใจ
ถ้าถามว่าคนดูจะได้อะไรจากแม่นาคนัดว่าตัวละครตัวนี้นะคะแม่นาค เขามีมีความรักที่มุ่งมั่นมากนะคะแล้วเป็นตำนานที่มีมายาวนานแล้วก็นัทเชื่อว่า ต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่มีอะไรที่เหนือธรรมชาติแล้วเป็นสิ่งที่ดีสิ่งที่เขาสอนให้ทุกคนเนี่ยให้ได้รู้ถึงความรักความรักที่มั่นคง
ผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องราวที่ที่คนไม่ได้มาดูเฉยๆแล้วกลับบ้านไปเราจะไม่คิดอะไรฮะกลับไปแล้วต้องอยาก อยากกอดคนที่คุณรักกลับไปแล้วคุณจะกอดแม่กอดคนรักอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าอยากให้เป็นอย่างนั้น
ผมชอบคำว่ากอดครั้งสุดท้ายไม่รู้เมื่อไหร่
เพราะว่าเหมือนเราไม่รู้ว่า ครั้งไหนจะเป็นกอดครั้งสุดท้ายของเราคือทุกๆ moment มันสำคัญมากอะค่ะ
ชอบซีนที่อ่าที่ร้องเพลงกอดนะครับทำให้รู้สึกถึงแบบความรักระหว่างพ่อมากกับแม่นาคเลย
ปัจจุบันเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดถ้าเรารักใครเนี่ยก็ ควรจะส่งต่อความรักหรือกอดคนที่เรารักไว้ไม่ต้องรอเพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะมันจะไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเรื่องนี้ก็เป็นก็เป็นข้อคิดที่สำคัญมากๆ
นอกจากเรื่องราวความรักอันซาบซึ้งแล้วผู้ที่ได้ชมเม่นาคพระโขนง The Musical ต่างรับประกันว่าละครเวทีเรื่องนี้ไปสุดในทุกด้านทั้งตื่นเต้นสุดขั้ว ฮาสุดพลัง และบันเทิงสุดขีด
ละครเรื่องนี้ผมว่า มันเป็นเหมือน roller coaster มันเหมือนรถไฟเหาะ แล้วแล้วแล้วเรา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 เซตไว้แล้วอะว่ามันจะไปนะมันจะไปฟึ่ม แล้วมันก็ไป โดยที่บางทีเราก็ <laughs> เราไม่รู้ว่ามันจะไปไหน แต่มันสนุกอะสนุกมากๆ
คำนี้มันใช่เลยครับ เหมือนเราอยู่บน roller coaster นะฮะ นั่นคือกราฟอารมณ์จริงๆนะฮะ จากที่มันไปดูมีทั้งเศร้า และอยู่ดีๆก็ ตื่นเต้น และบทจะสนุกคือทุกอารมณ์สามารถไปได้สุดจริงๆ แต่คุณผู้ชมครับ อย่าเพิ่งเชื่อแบม จนกระทั่งคุณผู้ชมได้ไปพิสูจน์ด้วยตาของคุณผู้ชมเองนะครับ สำหรับช่วงหน้าครับ กับอีกหนึ่ง Secret ที่ทำให้ละครเวทีนี้สมบูรณ์แบบ นั่นคือเรื่องของเพลง ช่วงหน้ามาพบกันนะครับ
เพลงเพราะมาก ทุกสิ่งอย่างมันลงตัว ดูแล้วอมยิ้มไป ดูแล้วมีความสุข
มันทำให้เรารู้สึกว่าแบบกลายเป็นสงสารอะสงสารแล้วก็เข้าใจมากๆว่าแบบโหคนคนหนึ่งแบบใช่มันแบบเพราะความรักอะมันทำให้ผู้หญิงทำได้ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
กลับเข้าสู่รายการ Secret บันเทิงนะครับ กับอีกหนึ่ง Secret ของแม่นาคพระโขนง The Musical นั่นก็คือในเรื่องของเพลงนั่นเอง ซึ่งบำบอกเลยนะครับ มีทั้งความไพเราะ เนื้อหากินใจและในขณะเดียวกันดำเนินเรื่องไปพร้อมๆกันนะฮะองค์ประกอบเหล่านี้ทำให้คนที่ไปดูอินแล้วก็เข้าถึงละครเวทีเรื่องนี้เข้าไปอีกผ่านบทเพลงเพราะๆนั่นเอง คุณผู้ชมครับ ทีมงานมี Secret อะไรในการทำเพลงของแม่นาคพระโขนง The Musical ไปชมกันครับ
เธออยู่ที่ไหนในรัตติกาลมืดมน เพรียกหาด้วยความระทม พร่ำเพ้อด้วยความตรอมตรม กับการรอรัก กลับมา
เพลงเพราะมาก ทุกสิ่งอย่างมันลงตัว ดูแล้วอมยิ้มไป ดูแล้วมีความสุข
มันทำให้เรารู้สึกว่าทุกสิ่งที่แม่นาคทำไปอ่ะทำไปเพื่อความรักทั้งนั้นเลยอ่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบกลายเป็นสงสารอ่ะสงสารแล้วก็เข้าใจมากๆว่าแบบโหคนคนหนึ่งแบบใช่มันแบบเพราะความรักอะมันทำให้ผู้หญิงทำได้ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
คือพอพอพี่บอยตั้งโจทย์ที่จะตีความแม่นาคให้มีความเป็น แบบใส่ความเป็นจิตใจของมนุษย์เข้าไปในตัวละครทุกๆตัวเนี่ยมันไม่ไม่ใช่ตัวละครอีกแล้วมันมันเหมือนเป็นเป็นคนที่เราจับต้องได้การเลือกใช้คำเราเปลี่ยนแทนที่เราใช้คำที่ประดิษฐ์เนี่ยเราใช้คำที่มาจากความรู้สึกเพื่อให้ให้ฟังแล้วเรารู้สึกว่าเออนี่เป็นความคิดเป็นความคิดของคนอ่ะคือมีหลายๆมิติอยู่ในเนื้อเพลงแล้วพอใส่เข้าไปผมรู้สึกว่ามัน มันเต็มมันอิ่ม
ด้วยคอนเซ็ปต์ของละครเรื่องนี้ ของเวอร์ชันนี้เราบอกกับตัวเองแล้วก็บอกกับทีมบอกว่าเฮ้ยเราจะปรับวิธีคิดอันหนึ่งเลยคือวิธี present คือ ผมอยากได้ นักร้อง มาเล่น เหมือนว่าทุกคนที่เล่น ต้องเป็นนักร้อง ด้วยเพลงของเรื่องนี้ ด้วยเพลงที่แต่ถูกแต่งมาของเรื่องนี้เฮ้ยมันเป็นเพลงที่มันมีความแข็งแรงมากนะครับ ถ้าเราเอาทุกคนที่เป็น เรียกว่า singing base คือเอานักร้องที่ที่ทำการแสดงได้ เน้นการร้อง มากกว่าเรื่องอื่นมันจะเกิดอะไรขึ้น หนึ่งในเพลงเอกนะครับคือเพลงต่างคนต่างไป
นี่หรือคือเธอที่เคยรักนี่หรือคือเธอคนนั้น คนเดิมที่รักที่เคยผูกพัน กลับเปลี่ยนพันไป อย่าบอกเลยว่ารักกัน ยิ่งได้ฟังยิ่งช้ำใจ
ซึ่งเป็นการ
สิ่งที่เธอแสดงต่อกันฉันรับไม่ไหว
ร้อง ของพี่มาก นะครับ ครั้งนี้พอตู่ ภพธรมาเป็นพี่มาก
อยู่ไปก็ทรมาน
เราก็อยากใช้ศักยภาพของเขาให้ให้เต็มที่ที่สุด เขาตีความว่ายังไงแล้วเขา comfortable กับการร้องแบบไหนยังไง เราก็เลยปรับ ปรับ การ arrange ปรับอะไรยังไงแล้วปรากฏว่า มันแข็งแรงขึ้นอีกแบบหนึ่งไปเลยมันอีกแบบหนึ่งไปเลย
ผมว่าคุณตู่เนี่ย ถ่ายทอดมันออกมาค่อนข้างเพลงที่จะมีหลายมิติมากมันไม่ใช่แค่การการจะบอกว่าจะตัดใจจากคนรัก มันเป็นความเจ็บปวด ที่ต้องตัดใจจากคนที่ตัวเองรักเป็นความจำเป็นที่ต้องพูดเหมือนกับว่าสิ่งที่พูดไปอาจจะทำให้แม่นาคเจ็บ สิบเท่าแต่ตัวเองเจ็บร้อยเท่านี่คือสิ่งที่ผมว่า inner ของคุณตู่มันพาเพลงนี้ไปไปในอีกแบบหนึ่งของการตีความ
ต่างคนต่างไป ต่างคนก็รู้ว่าเราต่างกัน แค่คำว่ารักไม่พอเหนี่ยวรั้งเราได้ทุกอย่าง เมื่อมันสายจนเกินแก้ไขต่างคนต่างไป ต่างคนต้องรับความจริงเอาไว้ สิ่งเดียวที่เหลือคือความเจ็บช้ำในหัวใจ จะอยู่เพื่ออะไร ต่างมาถึงปลายทางหมดทางให้เราเดินไป ต้องยอมลาจาก เจ็บปวดรวดร้าวจนตัวฉันเองต้องยอมตัดใจ ทนไม่ไหวต้องจบความรักเสียทีทนไม่ไหวมันเจ็บเกินไปอย่าเจอกันเลย นางจะกลัวทำไมล่ะ ก็นางให้พี่ไว้เพื่อขับไล่สิ่งชั่วร้ายไม่ใช่เหรอ ต่างคนต่างไป ต่างคนต้องรับความจริงเอาไว้ จากกันครั้งนี้นี่คงเป็นวันสุดท้าย รักที่เคยให้กัน ความสัมพันธ์ที่มี จากวันนี้ไม่มีอีกแล้ว ตัดขาดจากกันด้วยการ ลาจาก
ผมคิดว่าคนที่มาดูแล้วได้ฟังเพลงในเวอร์ชันใหม่เนี่ยจะต้องรู้สึกว่าแบบดีจังแล้วก็อาจจะอยากจับมือคนข้างๆดูไปด้วย คือ คือจะเห็นความลึกขึ้นแล้วผมเชื่อว่าเนื้อเพลงในเวอร์ชันเนี่ยจะสัมผัสหัวใจของคนดูได้แบบได้อย่างเต็มอิ่ม มากๆเลย
ช่วงหน้าครับกับอีกหนึ่ง Secret ของเม่นาคพระโขนง The Musical ที่ได้สร้างความประทับใจ ความตื่นตาตื่นใจ ความว้าวให้กับคนที่ได้ไปดูนะครับ รวมถึงตัวผมเอง นั่นก็คือฉาก เทคนิคพิเศษ แสงสีเสียง จะเป็นอย่างไรนั้น สักครู่เดียวครับ
ทุ่มทุนสร้างมากเพราะทุกอย่างใหม่หมดเลย บ้านที่ยกขึ้นมาก็แบบใหม่สลิงนี้มาก็แบบโอ้โหอย่าง smooth เลยนะคะขนาดนั้นเล่นเองอะนะยังแบบสนุกเลยอะ
กลับเข้าสู่รายการ Secret บันเทิงนะครับ กับช่วงนี้ที่แบมรอคอยครับ กับอีกหนึ่ง Secret ของเม่นาคพระโขนง The Musical นั่นก็คือเรื่องของฉาก เทคนิคพิเศษ แสงสีเสียงที่ต้องบอกเลยว่าทั้งสร้างความเซอร์ไพรส์แล้วก็ความประทับใจให้กับคนดู รวมถึงตัวแบมเองครับแบมบอกเลยนะครับคุณผู้ชม ถ้าได้ไปดูคุณผู้ชมจะได้เห็นแม่นาคหอบ จะได้เห็นแขนยาวๆของแม่นาคหยิบมะนาว นี่คือเทคนิคพิเศษที่จะได้เห็นจากเม่นาคพระโขนง The Musical ทีมงานเม่นาคพระโขนง The Musical มี Secret ในการคิดและทำสิ่งเหล่านี้ จนออกมาแล้วคนดูรู้สึกตื่นตาตื่นใจได้อย่างไร ไปชมกันครับ
นอกจากตบมือให้การแสดงแล้ว คนปรบมือให้ฉาก
อลังการมากครับ อลังการฉากสวยมาก มันมีความมหัศจรรย์ในการเปลี่ยนฉาก ในการทำให้ทุกอย่างหายไปอย่างรวดเร็ว หรือว่าทำให้ทุกอย่างมันแบบ เอ๊ะมาได้ยังไงเกิดขึ้นได้ยังไง ทั้งๆที่เรานั่งดูกันอยู่
Production เรื่องนี้คือตั้งแต่กั้งทำละครเวทีแล้วก็เล่นละครเวทีมานะครับต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เรียกได้ว่าจัดเต็ม
เป็นมิติใหม่ของวงการละครเวทีนะคะ ซึ่งเทคนิคแพรวๆมาก
ต้องบอกนะว่า approach ของการทำละครแต่ละเรื่องเนี่ยมันก็มันก็ไม่เหมือนกัน เพราะบางเรื่อง production เยอะไปมันก็ขโมยเรื่อง มันก็ไม่ไม่มีประโยชน์ แต่เรื่องนี้ มันเป็นประโยชน์ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องโฟกัสกับมันเยอะๆ
อันดับแรกเลยเนี่ย เราไม่อยาก rerun แบบของเก่า เพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ย มันอาจจะดีประมาณนึง แต่คราวนี้เราไม่เรียกว่าอัปเกรด เราต้องเรียกว่าเป็นเวอร์ชั่นใหม่โละเปลี่ยนเลย ทุกชิ้นเนี่ยที่คนดูเคยเห็นเนี่ย ไม่ได้เห็นอีกแล้ว หลักๆเนี่ยคือเราเปลี่ยนจากคราวที่แล้วเนี่ยอาจจะเน้นเรื่องเรื่องความน่ากลัวของผีมากไปหน่อย แต่เราเนี้ยเราใช้สองอย่างคือ love ความรักแล้วก็ความน่ากลัว ทำไม คนนี้ถึงรักคนนี้แล้วมาสร้างเรื่องราวให้เกิดขึ้นแบบนี้ได้ เราหุ้มด้วย บางสิ่งบางอย่างที่มันดูน่ากลัว เสร็จแล้วพวกหวานเราไปหยอดอยู่ในในแต่ละซีน เพราะเขาเขามี love มันเรื่องนี้คือเกี่ยวกับความรักซึ่งทำให้ ให้ใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยไม่ยอมปล่อยวางเพราะความรัก เพราะนั้นคือเราสร้างบรรยากาศแบบผี แต่ความสวยงามแบบความรักซ่อนอยู่ข้างใน
กระทงจงเป็นพยานข้าจะรักนาคเท่านั้น คุ้มครองดูแลป้องกัน ไม่ยอมให้ใครทำร้าย
กระทงเจ้าเอ๋ยคิดดูสิเชื่อได้ไหม
วอนกระทงจงดลใจ ให้น้องนางเชื่อแล้วกัน
ก็รู้สึกว่าแบบทุ่มเทแบบทุ่มทุนสร้างมากเพราะทุกอย่างใหม่หมดเลย บ้านที่ยกขึ้นมาก็แบบใหม่สลิงนี้มาก็แบบโอ้โหอย่าง smooth เลยนะคะมือแม่นาคเทคนิคทุกอย่างใหม่หมดเลยค่ะไม่ได้ใช้ของเก่าเลยสักชิ้นเดียวนะคะ
โอ้โหแบบตื่นตาตื่นใจอ่ะโดยเฉพาะฉากที่แบบยื่นมือออกมาเขาแบบอุ๊ยจะหยิบมะนาวได้ไหม
ไอ้ที่เราเคยคิดว่าเฮ้ยแล้วมือแม่นาคจะยื่นยังไง ทำได้อย่างสมจริง
แปลกใจมากว่ามือยาวๆ คือเข้าใจว่าทำอะไรยาวๆออกมาทำยาวๆได้ แต่มีคำแล้วเก็บได้ด้วย คุณทำได้ยังไง แล้วมันคือละครเวทีที่เราเห็นกับตาอย่างเงี้ยค่ะ
ความคิดคือเราต้องให้ให้ให้คนดูเห็นให้ได้ว่าอันนี้คือมือจริงๆนะ คือความเหมือนจริงต้องมีมากขึ้นแล้วหยิบมะนาวเลยสำคัญมากคือถ้าหยิบไม่ได้มันก็ไม่มีประโยชน์กับการที่มีมือยาวใช่ไหมเพราะนั้นมันสัมพันธ์กับเรื่องของมือและมะนาวไอ้มือเนี่ยเราคิดออกแต่อีมะนาวมันร่วงลงไปแล้วมันอยู่ในที่ที่มันเก็บได้นี่ต่างหากเป็นสิ่งที่ ลองแล้วลองอีกลองแล้วลองอีกลองหลายๆวิธีจนท้ายสุดเรามาสรุปเป็นวิธีนี้แล้วก็ มันเหมือนทอยทุกครั้งแล้วมันลงที่ทุกเดิมทุกครั้งคือตอนเราเทส ว่ากันมาทีมงานด้วยกันยังแบบ เฮ้ยมันลงได้ยังไง อันนี้คือสิ่งที่ยากไหม ต้องมาดูอะว่าว่ามันมันลงได้ยังไง
อย่าหนีฉันเลย
คราวนี้ จะเนียนจนรู้สึกว่าเขาเหาะได้จริง คือนอกจากเหาะโดยเทคนิคสลิงแล้วยังมีเทคนิคเหาะอย่างอื่น อย่างเช่นฟืบอยู่ๆมาฟืดเข้ามาเราเหมือน dolly zoom อะไรเงี้ยซึ่งซึ่งตัวนี้มันก็คือเพิ่มเข้าไป เพิ่มอิทธิฤทธิ์ของความเป็นเป็นผีมากขึ้นครับมันก็จะทำให้ จังหวะต่างๆมันน่ากลัวมากขึ้น
ขนาดนัทเล่นเองอะนะยังแบบสนุกเลยอะสนุกกว่าคราวที่แล้วเยอะเลยค่ะเพราะว่ารู้สึกมันแบบโหยมันไปได้แบบพุ่งเร็วมากแล้วก็ แล้วก็ดูแบบเออมัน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 น่ากลัวดีมันแบบมันเหวอดีอะค่ะ
มันจะเป็นปรากฏการณ์มันจะเป็นหนึ่งประสบการณ์ในชีวิตยิ่งถ้าเผื่อคุณมาดูพร้อมๆกับคนที่คุณรักพร้อมๆกับคนในครอบครัวพร้อมๆกับเพื่อนฝูงมันจะเป็นหนึ่งใน ปรากฏการณ์ของชีวิตแล้วก็เป็นประสบการณ์ของชีวิตที่แบบเฮ้ย มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ มันมีอย่างนี้ได้ด้วยเหรอจริงๆนะ คือผมทำอยู่ทุกวันนี้ผมยังตกใจกับตัวเองว่าอย่างนี้ก็ได้เหรอ แล้ว นี่คือ คือการมาดูละครเวทีแต่ละครั้งมันมีแมจิกอะไรของมันในการแสดงสดที่มันภาพยนตร์ก็ไม่ได้ละครโทรทัศน์ก็ไม่ได้ นะครับคอนเสิร์ตก็ไม่ได้ถึงแม้มันจะสดเหมือนกันแต่อันนี้มันเป็นผสมผสานศาสตร์หลายๆศาสตร์มากแล้วมัน มันต้องมาดูสดเท่านั้นและมันคุ้ม มันคุ้มแต่ในขณะเดียวกันมันคือ ความรู้สึก ที่คุณจะได้รับจากตรงนี้และความรู้สึกนี้มันจะอยู่ในความทรงจำของคุณไปอีกนานมันจะอยู่ในจิตใจของคุณไปอีกนานกับเม่นาคพระโขนง The Musical
แบมไม่อยากให้พลาดด้วยประการทั้งปวงครับ โอกาสสุดท้ายแล้วจริงๆ เปิดทำการแสดงวันนี้จนถึงแค่ แปด กรกฎาคมนี้เท่านั้นนะครับ กับเม่นาคพระโขนง The Musical สำหรับวันนี้ครับ หมดเวลาลงแล้วนะครับ กับรายการ Secret บันเทิง พบกันได้ใหม่นะครับ ทุกวันเสาร์ เพราะเราเชื่อครับว่าทุกๆชิ้นงานบันเทิง กว่าจะสำเร็จมาให้คุณผู้ชมได้ดูนั้น เบื้องหลังมี Secret มากมายในการคิดและทำ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ